นครครับ กลุ่ม C นะครับ กลุ่ม C ปกติพวกเรามักจะเป็นคนที่ จริงจังตรงไปตรงมากระชับสั้นสั้นแต่ได้ใจความ พวกเราจะรำคาญมากถ้าคุณ ไม่ตรงเวลา พูดมากไม่มีสาระ แต่พูดมีสาระแบบอาจารย์เนี่ยเราฟังและเราเชื่อ ครับ สามพวกเพราะฉะนั้นเวลาคุณ มาคุยกับพวกเราโปรด โปรดพูดสั้นๆได้ใจความฟันธงตรงประเด็น มีระเบียบข้อมูลมาให้ดูก็จะดีมาก นะครับ สี่สัญลักษณ์และความฝันของพวกเราคือ ตาชั่งครับแล้วก็มีเวลาบอกด้วย ครับมาตรฐานนะครับมาตรฐานคือตาชั่งไม่มีเอียงซ้ายเอียงขวาครับ และความตรงก็นาฬิกานี่ก็นาฬิกาสวิตนะครับมาจากสวิตตรงเวลาครับ ครับผม คำขวัญระเบียบครบระบบดีมีคุณธรรมครับ
เยี่ยม เยี่ยมมากๆเลยโอ้โห ที่